สนับสนุนโดย ดื่มเป๊ปซี่ ลุ้นทองมูลค่า สิบ ล้านบาท ถึง ยี่สิบสี่ เมษายนศกนี้ ใหม่แลคตาซอยโกลซีรีส์เติมคุณค่าและความอร่อยทุกกล่อง สนับสนุนโดยแซมบัค น้ำแร่มองเฟลอ ดื่มแล้วชอบรสชาติดีจริงๆ confirm มองเฟลอ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่า มาม่า อร่อยทุกที่ทุกเวลา
เข้าสู่ช่วงที่สองของข่าวเที่ยงอมรินทร์นะฮะคุณผู้ชมยังคงอยู่ในส่วนของสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ค่ะ
ซึ่งเมื่อวานนี้ทางด้านของประเทศไทยของเราทั่วทั้งทุกภาคทุกจังหวัดเลยนะฮะมีการประกาศใช้เขาเรียกว่าเป็นการเคอร์ฟิวคือห้ามออกจากบ้านห้ามออกนอกเคหสถานตั้งแต่ช่วงเวลาสี่ทุ่มจนถึงตีสี่ไปดูจุดแรกกันก่อนบรรยากาศเมื่อคืนนี้นะฮะที่กรุงเทพมหานครบอกเลยว่ากรุงเทพมหานครช่วงเวลาสี่ทุ่มเนี่ยยังคงคึกคืนแต่นี่ฮะคุณผู้ชมภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่สี่ทุ่มตรงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
ค่ะ
จุดที่บอกว่ารถติดมากของประเทศไทยอีกจุดหนึ่ง
เออ
เมื่อคืนเป็นแบบนี้เลยฮะ คือร้างไปหมดเลยทุกคนประชาชนทุกคนขานรับกับนโยบายเคอร์ฟิวเพื่อสกัดกั้นโรคโควิด สิบเก้า เมื่อคืนนี้นะฮะดูนี่ฮะร้านรวงต่างๆแท็กซ่งแท็กซี่รถมอเตอร์เมล์หยุดให้บริการทั้งหมดนะฮะ นอกจากนั้นไปดูอีกแยกหนึ่งอันเนี้ยแถวแถวสยามแถวแถวมาบุญครองก็ติดเหมือนกันนะแต่สุดท้ายแล้วเมื่อคืนภาพที่มาบุญครองบอกเลยนะฮะบอกโอ้โหรถไม่มีเลยผู้สื่อข่าวเราเมื่อคืนที่ตระเวนอยู่เงียบมาก เป็นแบบนี้ถือว่าให้ความร่วมมือกับภาครัฐอย่างดีเลยนะฮะ ไปดูอีกถนนหนึ่งถนนสีลมฮะคุณผู้ชมที่ถนนสีลมตอนนั้นโอ้โหเป็นถนนสายท่องราตรีเลยของนักท่องเที่ยวต่างๆถนนสีลมเมื่อคืนนี้ผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าอ๋อพี่มีรถขนส่งซึ่งเป็นรถขนส่งที่ได้รับการ
ค่ะ อืม